ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน วิธีเปลี่ยนแต่หลักไม่เปลี่ยน เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ ปีนี้พิเศษกว่าทุกปี เพราะเรากลายเป็นไม่ได้นั่งเรียนในห้องเรียนด้วยกัน แต่ต้องนั่งอยู่หน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ เพื่อให้พระกิตติคุณคืบหน้าเราต้องปรับเปลี่ยนโดยไม่เปลี่ยนหลักการ พระเจ้าคือผู้ทรงควบคุมเกมครับ จนถึงปัจจุบันพระกิตติคุณคืบหน้าเพิ่มพูนไม่หยุดยั้ง เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะคริสตจักรยึดหลักการเหนียวแน่นและปรับวิธีการมาโดยตลอด ผมจะขอเล่าว่าวิธีการนั้นถูกปรับเปลี่ยนมาอย่างไร โดยการคงไว้ซึ่งเนื้อหาสาระของพระกิตติคุณ ประการที่หนึ่ง ยุคพระธรรมกิจการจำคำสอนพระเยซู ในพระธรรมกิจการ เปโตรเทศนาในวันเพนเทคอสต์ ไม่ใช้เครื่องขยายเสียง จากนั้นเหล่าสาวกก็เป็นพยานกันปากต่อปาก พระคัมภีร์ใหม่ยังไม่มี พวกเขาอาศัยพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมอย่างเดียว สาวกยุคนั้นมีพระคัมภีร์เดิมที่ถูกแปลเป็นภาษากรีกใช้ ที่เรียกว่าเซปทัวจิน ก็เหมาะมากๆ เพราะในโลกโรมันสมัยอัครทูตภาษากรีกคือภาษาสากล คนรู้ภาษากรีกเพราะอเล็กซานเดอร์จักรพรรดิกรีกเคยนำมาสอน การเผยแพร่พระกิตติคุณจึงทำได้อย่างง่ายดาย ประการที่สอง ใช้จดหมายเวียนเขียนกับมือ สมัยกิจการสาวกสั่งสอนคนใหม่ อาศัยความจำเป็นหลัก พระกิตติคุณสี่เล่มเพิ่งถูกเขียนขึ้นมาประมาณ สิบถึงสามสิบ ปี หลังจากพระเยซูเสด็จสู่สวรรค์เล่มแรกที่เขียนขึ้นคือพระธรรมมัทธิว เขียนในปี คศสี่สิบเอ็ด ส่วนจดหมายฝากที่อัครสาวกเขียนถึงคริสตจักรต่างๆก็เขียน ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี หลังพระเยซูเสด็จสู่สวรรค์เช่นเดียวกัน จดหมายฉบับแรกคือหนึ่งเทสะโลนิกา เปาโลเขียนในปีคศห้าสิบสอง พระปัญญาของพระเจ้าคือหลักคำสอนนั้นไม่ใช่พูดกันปากต่อปากเท่านั้น แต่มีการเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร จะได้ไม่ผิดเพี้ยน โดยง่าย บันทึกด้วยมือเป็นหนังสือม้วน มีคนส่งหนังสือกระจายกันไปอ่าน เป็นจดหมายเวียนน่าสังเกตว่า พวกเขาพยายามทั้งผู้เขียนและผู้ฟัง ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนี้ท่านไม่มีพระคัมภีร์อะไรอยู่ในมือ อยากรู้ต้องไปฟังอย่างเดียว เราต้องตั้งใจฟังและพยายามจดจำสักแค่ไหน เพราะคำสอนเหล่านี้เป็นพระดำรัสและเป็นชีวิตของผู้เชื่อ ประการที่สาม นมัสการในยุคสาวก การนมัสการก็เช่นเดียวกัน ผมยังไม่ทราบว่าเขานมัสการอย่างไร ที่รู้แน่คือสาวกร้องเพลง อาจไม่มีเครื่องดนตรี เพราะพระเยซูและสาวกร้องเพลงสรรเสริญก่อนไปยังภูเขามะกอกเทศ จากพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบหก เปาโลสอนคริสเตียนยุคนั้นให้ร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงสรรเสริญ จากพระธรรมโคโลสีบทที่ สาม ข้อที่ สิบหก ส่วนเครื่องดนตรีนั้น ปกติคนยิวมีพิณเขาคู่ พิณใหญ่ มีลำมนา แตรเครื่องสาย มีปี่ มีฉิ่ง ฉาบ มาตั้งแต่สมัยกษัตริย์ดาวิด จากพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อที่ สามถึงห้า พวกเขาเอาเครื่องดนตรีเหล่านี้มาใช้เวลานมัสการ หรือไม่นั้นผมไม่ทราบ แต่ที่สำคัญก็คือ เขายกย่องพระเจ้าด้วยสิ่งที่พวกเขามี พระคัมภีร์ถูกคัดลอกและส่งต่อต่อกันไปทางไปรษณีย์ที่เดินด้วยเท้าหรือนั่งเรือไป ประการที่สี่ เมื่อมีเครื่องพิมพ์พระคัมภีร์ขยายกว้างขวาง ที่ผ่านมาประมาณพันกว่าปีในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โยฮันกูเทนเบิร์ก นักประดิษฐ์ชาวเยอรมันผลิตแท่นพิมพ์ขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก ทำเอาวงการสื่อสารในโลกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีการพิมพ์หนังสือ แผ่นพับ และหนังสือพิมพ์เกิดในโลกของเราอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ยุโรปไปจนถึงจีน คริสเตียนยุคนั้นก็ไม่รอช้า กูเทนเบิร์กเอง ก็พิมพ์พระคัมภีร์ขึ้นมาครั้งแรกในเป็นภาษาลาตินในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พิมพ์ออกมา สองร้อย เล่ม ต่อมามาร์ตินลูเทอร์แปลเป็นภาษาเยอรมันในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง พิมพ์และเริ่มใช้กันกว้างขวางขึ้น พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษฉบับคิงเจมส์ พิมพ์ในปี คศหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ถึงวันนี้พระคัมภีร์ถูกแปลและพิมพ์ออกไปมากกว่า เจ็ดร้อย ภาษาทั่วโลก ความทันสมัยของเทคโนโลยีคือก้าวย่างของคริสเตียนผู้ต้องการเผยแพร่พระกิตติคุณ ไม่มีใครลังเลที่จะเปลี่ยนวิธีการถ่ายทอดพระกิตติคุณ ประการที่ห้า พระคัมภีร์ภาษาไทย ว่ากันว่าพระคัมภีร์ภาษาไทยคือหนังสือลูกา ถูกแปลโดยหลุยส์ลาโน จากสมาคมพันธกิจปารีสในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ส่วนมิชชันนารีโปรเตสแตนต์สองคนแรกที่เข้ามาในเมืองไทยคือ จาคอบทอมลินและคาร์ลกุสตาฟ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด แปลพระคัมภีร์พระกิตติคุณสี่เล่มและหนังสือโรม จากภาษาจีนเป็นภาษาไทย และจอห์นเทเลอร์โจนส์มิชชันนารีแบปติสต์ชาวอเมริกันช่วยคนไทยมีพระคัมภีร์ใหม่ครบเล่มในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ส่วนพระคัมภีร์เดิมครบเล่มเราเพิ่งมีในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ฟังแล้วพี่น้องรู้สึกอย่างไรบ้างครับ จากแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์ก มีคนต่อยอดจนเรามีหนังสือพระคัมภีร์ภาษาไทยทั้งเล่มอยู่ในมือเรา ในเวลา สี่ร้อยสามสิบสาม ปีเกิดจากการอดทนต่อสู้พยายามทุ่มเท เพื่อการเผยแพร่พระกิตติคุณของคนในอดีตทั้งสิ้น วันนี้เรามีพระคัมภีร์ภาษาไทยนับสิบเวอร์ชั่น สะดวกกว่าในอดีตมาก เราสามารถดูได้ฟังได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และในมือถือเสียด้วย ที่สำคัญเรารักการอ่านพระคัมภีร์หรือเปล่า นึกภาพย้อนหลังกลับไปสู่อดีตตั้งแต่ผมเป็นเด็กประมาณปี หนึ่งเก้าห้าหก อยู่ที่บ้านเมืองคอน ในการประชุมเราจะร้องเพลงในหนังสือชีวิตคริสเตียนเป็นส่วนมาก หนังสือเพลงชีวิตคริสเตียนรวบรวมเพลงมาจากหลายแหล่ง ฉบับที่ผมมีอยู่ในมือพิมพ์ครั้งที่ สิบสี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก การนมัสการค่อนข้างเงียบๆ บทของเราไม่มีเปียโน แต่เรามีออร์แกนที่ใช้ เท้าถีบ นักเทศน์บางคนก็ใช้แอคคอร์เดียน หนังสือพระคัมภีร์รุ่นผมเป็นฉบับปี หนึ่งเก้าหกเก้า ปฐมกาลยังใช้ชื่อว่าเยเนซิส ตามภาษาอังกฤษเยเนซิส การเทศนาก็ไม่ต่างกันนัก นักเทศน์รุ่นก่อนดุเด็ดเผ็ดมันกว่านักเทศน์รุ่นนี้ก็มี เวลาประกาศสมัยนั้นใช้วิธีแจกใบปลิว กระดาษที่พิมพ์ไม่มีสีสันอะไร กระดาษออกสีน้ำตาล แต่ผมสนใจเนื้อหาที่อยู่ ที่บ้าน คุณแม่ต้อนรับผู้รับใช้ ผู้ประกาศหลายคนถ้าลงไปภาคใต้ เช่นคุณเซ้งจุน ขนใบปลิวหรือหนังสือพระคัมภีร์มัทธิวลูกาสุภาษิตรวมเป็นแพ็คเดียวกัน ไปขายตามตลาดนัดหรือโรงเรียนสามเล่มบาทเดียว ที่บ้านผมจึงกลายเป็นโกดังย่อมๆเก็บหนังสือเหล่านี้ ประการที่หก โลกแห่งเครื่องเสียงและภาพ พูดถึงความก้าวหน้าของสื่อบางอย่าง ธรรมดาภาพเสียงพูดหรือเสียงเพลงไม่มีใครบันทึกไว้ได้ ถ้าบันทึกได้ วันนี้เราคงดูอะไรในอดีตได้แม่นยำกว่านี้ กล้องถ่ายรูปเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด โดย บีเซเฟอร์เนียปส์ นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศส และพัฒนาเรื่อยมา ตอนผมเป็นเด็กการถ่ายภาพมีแต่รูปขาวดำ ถ้าจะได้รูปสีก็ต้องระบายสีภาพเอาเอง ยังดีที่มีอย่างนี้ มิฉะนั้นเราคงไม่ได้เห็นรูปคุณทวดของเราเอาเลย ถ่ายภาพแล้วต้องไปล้างฟิล์มไปอัดรูป ส่วนภาพยนตร์นั้นเราเริ่มทดลองมาโดยทีมของเอดิสัน แต่ มีการฉายให้คนดูเก็บสตางค์ครั้งแรกที่ปารีสโดยออกัสเตและหลุยส์ ตระกูลลูเมียร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ในทันทีที่มีการถ่ายภาพเราก็ใช้ภาพถ่ายเข้ามาประกอบบทเรียนของพระคัมภีร์ ให้การสอนเข้าใจง่ายขึ้น เราใช้โทรทัศน์ด้วย สื่อมวลชนคริสเตียน ใช้สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ทันที โทมัส อัลวา เอดิสัน ชาวอเมริกัน เป็นคนประดิษฐ์บันทึกเสียงโดยแผ่นเสียง ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เราฟังเสียงด้วยแผ่นเสียง ด้วยการอัดเทปต่อเนื่องมาหลายปี ตอนผมเป็นเด็ก เมืองคอนยังไม่มีทีวี ช่วงปิดเทอมผมเคยขึ้นมากรุงเทพ ตอนชั้นเรียนป สาม มาพักบ้านคุณลุงที่ซอยพระเจน ข้างสวนลุมพินี ได้มาเห็นทีวีจอขาวดำครั้งแรกในชีวิต ตอนนั้นยังได้ไปนั่งรถรางแถวพาหุรัดด้วย ภายหลังผมขึ้นมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ตอนชั้นเตรียมอุดมศึกษา เขาเลิกใช้รถรางไปแล้ว ทีวียังเป็นจอขาวดำ แต่ไม่นานนักก็เริ่มมีทีวีสี ในวงการคริสเตียนรุ่นนั้นเริ่มมีภาพยนตร์ฉาย ขณะที่โรงหนังในกรุงเทพ เช่นเฉลิมกรุงนิวโอเดียน สยามลิโดสกาล่าเฉลิมเขต ฉายหนัง สิบสอง มิลลิเมตร จอ ซีนีมาสโคป คริสเตียนใช้เครื่องฉาย สิบหก มิลลิเมตร สื่อมวลชนแบปติสต์ที่สุขุมวิทซอยสองมีภาพยนตร์คริสเตียนให้ยืมไปฉายได้ การประกาศโดยการฉายหนังกลางแปลงก็ทำกันมากขึ้น ผมไปยืมหนังเรื่องแม่สะเรียงที่รักมาฉายบ่อยๆ คุณมนทิชาณเชียงดาว เพิ่งมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ ถูกทาบทามให้เป็นนางเอก มีสออาสนะจินดาร่วมแสดงเป็นพ่อของบุตรน้อย เราขึงจอกลางสนามอย่างหนังขายยา มีชาวบ้านมาดูหนังและฟังพระกิตติคุณกันอย่างมากมาย ประการที่เจ็ด คริสเตียนยุคดิจิทัล ประการที่เจ็ด คริสเตียนยุคดิจิทัล ถึงวันนี้เราอยู่ในยุคไฮเทค ตั้งแต่มีมินิคอมพิวเตอร์ มีโน้ตบุ๊กที่ใช้กันในบ้านและที่ทำงาน ทำให้เราสามารถเขียนพิมพ์บทความ พิมพ์ภาพถ่ายโดยไม่ต้องอาศัยโรงพิมพ์ อย่างสมัยยุคกูเทนเบิร์ก เรามีสมาร์ทโฟนให้แต่ละคนพกพาติดตัวไปทุกแห่งหน เราสามารถดูหนังฟังเพลงทางมือถือพฤติกรรมของคนในโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไป เรามีกล้องถ่ายภาพดิจิตอลไม่ต้องใช้ฟิล์มมาล้างอัดให้เสียเวลา สามารถถ่ายภาพให้คมชัดได้กว่า สามร้อย ล้านพิกเซล และส่งต่อไปให้คนอื่นในเสี้ยววินาที โดยใช้มือถือน้อยๆของเรา ปกติคนไทยไม่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว มาถึงยุคนี้คริสเตียนต้องปรับเปลี่ยนตามเทคโนโลยีและโลกที่เปลี่ยนไป เราอ่านพระคัมภีร์จากมือถือ ฟังเสียงที่คนอ่านให้เราฟังได้ ดูหนังพระเยซูจาก YouTube ได้ เราสร้าง Facebook ไอ จี Twitter เพื่อถ่ายทอดพระกิตติคุณตามยุคตามสมัย แม้กระทั่งฟังเสียงที่ร้องเสียงดนตรีที่ใช้ เราปรับเปลี่ยนให้เข้ากับคนในยุคใหม่ได้ และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรทำเสียด้วย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้คือเนื้อหาสาระแห่งพระกิตติคุณ พระวจนะคำสอนอันมีหลัก การสื่อสารอันทันสมัยอาจดูและมีสีสันแวบวับมีภาพอันคมชัด ถูกสร้างอันทันสมัยเกินจินตนาการ เสียงอาจใสแจ๋วคมกริบจนจับใจทั้งสวยงามรวดเร็ว แต่ทั้งหมดนี้คือสื่อภายนอก สิ่งสำคัญคือเนื้อหาสาระจะเป็นยุคสมัยไหนก็ตาม คนต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงรักเรา ในขณะที่เราเป็นคนบาปผิด พระองค์เสียพระทัย และเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว พระองค์เสด็จมาบังเกิดในโลก ทรงวายพระชนบนไม้กางเขนเพื่อไถ่โทษบาปของเรา เราต้องสำนึกผิดกลับใจใหม่ เข้ามาเชื่อวางใจในการไถ่โทษบาป กลับเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ใหม่กับพระองค์ มีชีวิตใหม่ดำเนินกับพระองค์ เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างพระวจนะสอนเรา สิ่งเหล่านี้ คริสเตียนทุกยุคทุกสมัยรู้ดี เขาต่างปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อเข้าถึงคน ทุ่มเทกำลังทรัพย์แรงกาย เข้าไปแลกเพื่อสื่อให้คนเข้าใจง่ายขึ้น แต่เนื้อหาสาระหนักนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังยึดมั่น คงมั่น พระเยซูคริสต์ตรัสว่าตราบใดที่ฟ้าและดินยังดำรงอยู่ แม้อักษรขีดหนึ่งหรือขีดหนึ่งหนึ่ง ก็จะไม่สูญหายไปจากธรรมบัญญัติ ตรงกันข้ามอะไรที่คลุมเครือ เราต้องทำให้คนเห็นง่ายชัดเจนขึ้น จากอดีตถึงปัจจุบัน พระกิตติคุณคืบหน้าได้ แผ่นดินของพระเจ้าแผ่กว้างขึ้น เพราะพระเจ้าสอนให้เราปรับเปลี่ยนวิธีการครับ เราต้องปรับเปลี่ยน แต่สิ่งที่ยังคงไว้คือเนื้อหาสาระของพระกิตติคุณนั่นเอง อย่าหลงประเด็นนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ